ทางเข้านะคะผู้ชม เข้ามาก็จะมานั่งที่เต็นท์
ป้าละ
สวัสดีครับ เออ
เรียบร้อย คนเยอะมากเลย
รอบที่หนึ่งนะคะ
ครับสำหรับพระสงฆ์นะครับนิมนต์มายังจุดพักคอยก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเข้า จะให้ขึ้นไปสักการะนะครับเป็นชุดๆนะครับ สำหรับพระสงฆ์ที่ จะขึ้นสักการะพระบรมสารีริกธาตุนะครับมายังจุดพักคอยก่อนนะครับเดี๋ยวจิตอาสาจะพาขึ้นไปเป็นชุดๆนะครับเดินไป สักสิบกว่ารูปอย่างเงี้ยครับต่อต่อ ต่อครั้งนะครับ ครับสำหรับพระสงฆ์ที่อยู่บนมณฑปนะครับถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนิมนต์ได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะได้จัดเตรียมอีกชุดหนึ่งนะครับที่ขึ้นไปนะครับ
ต้องถ่าย จองไว้นะเขาไม่ให้นั่ง
เดินช้าหนึ่งนิดหนึ่ง
นะคะ
สามสิบห้าบาทผัดไทย
แล้วก็อย่างเดียวเนาะ